ในเดือนเมษาหาดก็จะตื้นเขิน น้ำโขงก็จะไหลผ่าน ไปจนถึง โขงเจียมจังหวัดอุบล ปากน้ำโขงแห่งที่สองของจังหวัดเลย ของประเทศไทยก็อยู่ที่อำเภอเชียงคาน ปากแรกก็อยู่ที่อำเภอเชียงของ ระหว่างประเทศไทย พม่าลาว แล้วก็ไหลเข้าไปหลวงพระบางอีก ครั้งหนึ่ง หลังจากไหลจากหลวงพระบางก็จะมาที่ ชัยบุรีปากลาย ซึ่งก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง เมืองชัยบุรีก็เป็น เมืองที่เคยอยู่ในการปกครองของประเทศไทย เมื่อ เลิกสงครามโลกครั้งที่สอง ไทยก็คืนดินแดน ชัยบุรีให้กับประเทศลาว และหลังจากนั้นก็จะไหลมาที่ออก บ้านท่าดีหมี ซึ่งจะเป็นปากน้ำเหืองน้ำโขง ใต้ลงมาอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นปากแม่น้ำเลย ทุกๆปีในช่วงเดือนเมษา ก็จะเห็น ผู้คนหลั่งไหลมาเที่ยวแก่งคุดคู้ นับ หมื่นนับแสนคนในช่วงระยะ เทศกาลสงกรานต์ และเมื่อไม่ กี่ปีที่ผ่านมาในช่วงปีพ.ศ. 2548 จนถึงปัจจุบัน เชียงคานเป็นเมืองที่ นักท่องเที่ยวเข้ามาค้นหา วิถีความเป็นอยู่ของคนที่นี่ เราจะเห็นนะครับว่าที่นี่ในปัจจุบันนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้ง แหล่งวัฒนธรรม ธรรมชาติ และประเพณี วิถีความเป็นอยู่ บริเวณแก่งคุดคู้นั้นนอกจากจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจในช่วงหรือ ในฤดูแล้ง ก็จะมี วิถีของชุมชน คนหาปลาในลำน้ำโขง ไม่ว่าจะเป็นไหลปลา ใส่มอง หว่านแห วิถี ที่ เป็นคู่กับแก่งคุดคู้นี้นับเวลามาหลาย ร้อยปี นอกจากนี้แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอเชียงคานนั้น ไม่ไกล ปัจจุบันนี้เชียงคานมี ภูเขาที่สามารถขึ้นไปดู หมอกทะเลยามเช้านั่นก็คือภูทอก เขาบอกว่าภูทอกนั้นมีความสวยงามมีไอหมอกจาก ลำน้ำโขง มอง 360 องศา เห็นตัวเชียงคาน ที่มีแม่น้ำโขงเป็นเขตพรมแดนระหว่างไทยลาวที่สวยงาม ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย และนอกจากนั้น ยังมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ ที่ไม่ไกลนักจากอำเภอเชียงคาน นักท่องเที่ยวอาจจะเลือก ขับรถ ตามริมแม่น้ำโขงจากอำเภอเชียงคานจนถึง อำเภอศรีเชียงใหม่สังคม ของจังหวัดหนองคาย หรืออาจจะเลือก ขับรถ เลียบ ลำน้ำเหือง ซึ่งสามารถที่จะ ไป ดูปากแม่น้ำเลยที่บ้านท่าดีหมี ไปที่ อำเภอท่าลี่ ไปดูด่านสากล ซึ่งเป็นด่าน น้ำเหืองและสะพานน้ำเหืองแห่งแรกของประเทศไทย และนอกจากนี้ ก็ยังสามารถที่จะ ต่อไปที่อำเภอด่านซ้ายนาแห้วเลียบริมแม่น้ำเหือง ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ การไหลปลานะครับเมื่อ จาก เหนือจดใต้ตามน้ำไหล ก็จะเอาเรือมาเทียบฝั่ง แล้วก็ จะ ดูแหดูมองนะครับว่ามีปลา ติดแหมองมากเท่าไหร่ วิถีชุมชนตรงนี้นะครับ ที่สืบทอดกันมาอย่าง ยาวนาน